ดีนะทุกคนวันนี้เราก็จะมา เล่นเกมที่เราห้ามโดนหญ้าเพราะถ้าเราโดนหญ้าเราก็จะเน็ตหลุดทันที ซึ่งเกมนี้มันสามารถเบียดกันได้ขอเรียกว่าเกมแล้วกัน ถ้าเราเบียดกันอาจจะตกก็ได้ซึ่งเกมนี้มันยากมากๆ เราเล่นไม่ผ่านสักที นี่ไงพอถ้าเรากระโดด เนี่ยถ้าเราตกมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เราก็ไปเล่นกันเลยป้าย โอเค เนื่องจากเรามาถึงตรงนี้แล้วอ่ะนะ เราก็ทุกคนเห็นสตรอเบอรี่นี้ไหมทุกคนคิดว่ามันควรกระโดดไปใช่ไหมไม่เราลองเราเคยกระโดดบนนั้นแล้วมันตาย เราก็เลยเลือกที่จะโดนตรงนี้แล้วไอ้หญ้าไอ้หญ้าแหลมๆนี้เราก็อย่าไปโดนมันนะ เราเคยเผลอไปโดน ตรงนี้มันเป็นกำดักนะ ระวังนะ เราตกไปหลายรอบแล้ว เราต้องกระโดด
ที่เธอได้แอบเห็นโดยบังเอิญ
ทุกคนได้ยินเสียงไหม เมื่อกี้
สลิสาจึงเอาคลิปหลักฐานที่เธอแอบถ่ายเอาไว้
เบอร์เกอร์ยืดอะไรเนี่ย
ให้บัวบงกชดู เมื่อบัวบงกชได้ดูคลิปนั้นก็รีบเอามาให้ภาวิน
เบคอนมินเนี่ยนบัดดี้อะไรเนี่ย
ซึ่งเวลานั้นภาวิน
งั้นก็ขอตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะ โอเคเนื่องจากเราถึงตรงนี้แล้วเราก็
แม้ตามหลักแล้ว ต้องแจ้งชื่อพยานก่อนล่วงหน้า
ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยเพราะเรา
แต่กฎหมายไม่ได้เขียนชัด
เพราะเราโดน อันนี้เรายังไม่ได้โดนนะ
บัญชีระบุ
ถ้าเราโดนเราน่าจะตายนะ
ภายในสิบห้าวันหลังสืบพยาน
เราจะลองไปทางนี้เพราะว่าเราเห็นว่าเออจริงด้วย
ภาวินได้แจ้งผู้พิพากษาว่า
เราจะไม่ตกเด็ดขาดเพราะเราขี้เกียจเริ่มใหม่
พยานอาจมีสำเนาสำนวนคดีนี้ ทำให้ศาลอนุญาตให้พยานเข้าสืบได้
เราจะไม่ตกเด็ดขาด
เมื่อสลิสาถูกเบิกตัวเข้ามาในห้องพิจารณาคดี
เนื่องจากเราถึงตรงนี้แล้วเราก็ตัดคลิปให้
ในฐานะพยานฝ่ายจำเลย
ให้ถึงเส้นชัยเลยกันแล้วตรงนี้คืออะไรอะ
ปรเมศ เอารายละเอียดที่ให้สลิสาเล่าว่า
ทุกคนเมื่อกี้เราโดน Jamskae อะ
ได้รู้จัก มานานกว่าปีแล้ว
มันทำให้เราเกือบตกอันนั้นตายแล้ว
ทำให้สลิสาเล่าว่า
เราก็เลยขอไม่ตัดคลิปละกันเพราะว่าทุกคนจะได้เห็นสิ่งที่เราเจอไปพร้อมกัน
เธอกับบัวบงกชเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม กว่ายี่สิบปีแล้ว เราเคยทุกเรื่องไปหาบัวเกือบทุกอาทิตย์
ไป
และหลังๆบัวก็มาปรับทุกข์ให้ฟังว่าริโก้มีความสุขเมื่อเวลาอยู่กับสามี ปรเมศที่นั่งฟังอยู่มองสลิสาเพราะไม่รู้ว่าสลิสากำลังจะพูดอะไรอยู่ สลิสามองไปที่ปรเมศแล้วก็พูดต่อว่า
ทุกคนเห็นไหม อันนั้นแหละที่ทำเออ
ปรเมศเป็นคนดี
ที่ทำให้เราตกใจอ่ะ
และครอบครัว
เรากลัวนี้มากที่สุดเรากลัวตกลงไปไป
แต่เมื่อเกือบสามปีก่อน ฉันไปรับรู้เรื่อง
ดังนั้นเราจะ เราไม่อยากโดน jump scare ตอนสุดท้ายเรากลัวตก
และฉันมองเขาเปลี่ยนไป ปรเมศได้ฟังถึงกับชะงัก
เย
ทำให้ภาวินได้บอกสลิสาให้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังต่อหน้าศาล
้ ในที่สุด เราก็ชนะแล้วชนะครั้ง
สลิสาจึงเล่าต่อว่าเมื่อเกือบสามปีที่แล้ว
เขาบอกว่า อะไร
ได้ไปทำงานที่จังหวัดแห่งหนึ่ง
เขาบอกว่าคุณไว้ใจย่าไหม ไม่ไว้ใจ
ซึ่งชายของเพื่อนเป็นเจ้าของโรงแรม ฉันก็เลยมาพักที่นี่
เฮ้ย ได้รับตาจริงด้วย
และในวันนั้นเอง
เราไว้ใจ
ก็ได้รู้ว่ามีกลุ่มข้าราชการมานั่งประชุมที่นั่นด้วย ในขณะที่ฉันกำลังเดินผ่านห้องประชุม
โห ผู้โชคดีอะชนะ
ก็อดไม่ได้
อืม งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย คลิปสั้นมากเลย
ทำไมรู้สึกคุ้นเสียงนี้